สวัสดีครับวันที่สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามนะครับ เราก็มาเล่น Please Donate เหมือนเดิมนะครับ คือผมก็เบื่อแล้วนะครับ หลังจากที่แบบ เดินแบบยืนนิ่งๆอยู่ร้านอะตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะแบบว่ามาพาก มาพากแล้วก็มาคุยกับคนอื่นนะครับ คือไม่ได้สนหรอกครับว่าจะได้ Robux หรือไม่นะครับ คือตอนนี้นะครับผมก็จะย้ายเซิร์ฟเพราะรู้สึกว่าเซิร์ฟเดิมมันแบบเสียงดังมากครับ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้จอยตามเพื่อนของผมมาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะเดินไปทักทายเขา ผมก็ได้พิมพ์คำว่าไง ใช่ไง ใช่ แล้วเขาก็ไม่ แล้วเขาก็ไม่มีอะไร แล้วเขาก็ไม่มีการตอบกลับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมเขาถึงไม่ตอบ ก็ ผมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรพูด ผมก็เลย ผมก็คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองผมก็เลยไม่ได้พูดอะ ตอนนี้ครับก็มีคนขอใครก็ได้บริจาคให้ผม ได้ไหม คือ ผมก็บอกว่าได้ เพราะว่าผมคนดีเกิน โอเคนะครับ ผมก็จะบริจาคให้ครับหนึ่ง Robux เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกัน โอเค <coughs> ผมก็จะบอกให้เขาสู้ๆนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นผู้เล่นใหม่ ขอให้สู้ๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาตั้งบูธของผมแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีคนมายืนแถวๆหน้าบูธผมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ เขายืนทำไม เขาเหมือนแบบพยายามเรียกให้ผมไปนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ไปดีกว่า แล้วก็มีคนถามว่าร้านนี้ของอันใครเป็นเจ้าของร้านนี้ ผมก็เลยบอกว่าไม่รู้นะครับ อืม เดี๋ยวผมเห็นคนพิมพ์ภาษาไทย ผมรีบเข้าไปเลย รีบเข้าไปทักทายนะครับ ผมก็เขียนคำว่าไงเหมือนเดิม เอ้ย ไงครับ เขาจะตอบกลับว่าอะไร หรือเขาจะนิ่งเงียบ แล้วผมก็เลยถามว่าทำอะไร ผมก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่นะครับ เขาก็บอกว่าเสื้อ เสื้อผมกระตุก คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เคเค คือตอนนี้ อ๋อ ผมก็เลยพิมพ์ผมอ๋อ แล้วผมก็ไม่ คือตอนนี้คือแบบ แล้วผมก็เลยขอให้เขากดติดตามช่องผมนะครับ เพราะว่าผมอยากมีผู้ติดตามครบหนึ่งพันมาก แต่แบบ มันก็ยากแหละครับทุกคน ผมจะพยายามลงคลิปนะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ถ้าทุกคนคอยติดตามดูผม เขาเลยบอกว่าเป็นกันหมดเลยกระตุกอ่ะ อันนี้ครับก็คือชื่อช่องของผมนะครับ เดี๋ยวที่ผมเขียนไว้ในบอร์ดเนี่ย ผม ผมจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ครับ ผมเลยมาดูชื่อ โอเคนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือผมพิมพ์ชื่อช่องนะครับ เพื่อที่จะให้เขากดติดตามนะครับ <laughs> ผมเขียนผิด เคเคเขียนใหม่ <coughs> ตอนนี้ครับก็มีคนมาพิมพ์อังกฤษใส่ผม แต่ผมอ่านอังกฤษไม่ออกครับ คือเป็นเรื่องที่แย่นะ แต่ผมไม่รู้ครับจะทำไง ผมเลยเดินไปหาเขานะครับ ผมก็เลยเขียนชื่อช่องไป แล้วผมก็พิมพ์ว่ากดติดตาม ผมก็เลยพิมพ์ว่ากดติดตามให้ กดติดตามได้ไหม โอเคนะครับ คือเขาก็นิ่งนะครับ คือผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ เขาเลยถามว่าติดตามอะไร แล้วผมก็จะเขียนคำว่า YouTube โอเคครับ ผมก็เลยบอกว่า YouTube โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีคนนายบริจาคให้ฉันหน่อย แต่ผมก็แบบช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ แต่แบบแต่ผมก็อยากจะบริจาคให้คนที่เขาลำบากจริง คืออีกคนหนึ่งครับ เขามียอดโดเนทเยอะกว่าคนนั้น ผมก็เลยไม่ได้บริจาคให้เขา ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ทุกคน เขาเลยพิมพ์ว่าถ้าใครกด ถ้าใครบริจาคให้เขา เขาจะกดติดตาม คือผมพูดอย่างเงี้ย ผมไม่อยากจะบริจาคแบบโคตรเลยครับ คือมีข้ออ้างอะ คือไม่เอาดีกว่านะครับ คือผมไม่กด คือผมจะไม่บริจาคให้เขาแน่ ถ้าใครพิมพ์อย่างเงี้ยผมไม่บริจาค อีกคนนึงนะครับ เขาก็บอกเอาโลมาให้เรา คือ คือเป็นโลบักนะครับ แต่เขาเขียนแบบเขียนเหมือนเขียนย่ออะ โอเคนะครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่ คือเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะพูดอะ อืม พูดจริงๆ ผมไม่เข้าใจว่าผมจะเดินวนทำไม ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็มายืนที่ร้านนะครับ แล้วก็กดท่าเต้นประจำคู่ใจ สอง อี พี นะครับ ก็เต้นนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะไม่เปิดเพลงให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เปิดอยู่ แต่ผมจะพูดแบบพูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เผื่อทุกคนเบื่อเพลงผม ผมเปิดทุกครั้งเลย อี พี หนึ่ง อี พี สอง ฝากติดตามดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากติดตาม ใช่ คือผมก็ยืนเต้นนะครับ คือมัน ใช่ ผม คือมันไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ ใน Please Donate คือผมเล่นผม ถ้าทุกคนดูตั้งแต่คลิปแรกครับ ผมจะเล่น Please Donate ห้าวัน คือวันนี้เป็นวันที่สามนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยน map เล่นแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่ เอารูมาให้เรานะครับ เขาจะกดติดตามแน่ คือผมไม่เอาแน่นอน เพราะว่ามันรู้สึก มัน ไม่ไม่ชอบอะครับ คือถ้าเอามาอย่างนั้นอะ ถ้าทุกคนเจอผมในนี้นะ ถ้าทุกคนเจอผมในเกมนะครับ ถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่ให้ Robux แน่นอนนะครับ คือไม่ต้องมาพิมพ์ครับ คือถ้าขอก็คือขอดีๆ คือก็ไม่เข้าใจนะครับ คือก็ไม่เข้าใจพวกนี้นะครับ คือต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับ คือขอให้มาติดตาม คือผมอาจจะให้เขาก็ได้ แต่ช่างมันครับ ผมไม่ให้ ทุกคนอาจจะหาว่าผมใจร้าย แต่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ บางครั้งผมก็ มันก็แล้วแต่อารมณ์ละ คืออันนี้นะครับ คือผมพยายามที่จะหาเรื่องพูดนะเนี่ย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องพูดสักเท่าไหร่ คือวันนี้ก็ ตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะน่าจะเปิดเพลง เปิดเพลงให้ทุกคนฟัง เผื่อทุกคนคิดถึงเพลง ละมั้ง คือถ้ามีอะไรอยากจะแบบ สมมติว่าอยากจะแอดเพื่อนผม พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปแอด พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามีใครจะดูจบไหม ถ้าดูจบก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะผมตั้งใจทำคลิปทุกคลิปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเปิดเพลงนะครับ คือตอนนี้นะครับ คือผมหาเพลงเก่าไม่ได้นะครับ คือ เดี๋ยวผมว่าผมไม่เปิดเพลงแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ รอจนจบคลิปแล้วกัน คือไม่มีอะไรให้พูดนะครับ คือตอนนี้กำลังจะจบคลิปแล้ว ถ้างั้นฝากกดติดตามแล้วก็กดซับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย